วันนี้พา KhaoJao มาฉีดวัคซีน ร้องตั้งแต่มา KhaoJao KhaoJao ครับ ร้องไม้ แล้วก็พาพี่ไอจังมาให้น้ำเกลือ แล้วก็น้ำพลอย น้ำพลอยอยู่ในนี้ค่ะ น้องพลอยมาฉีดวัคซีนค่ะ KhaoJao เป็นไรครับ KhaoJao เป็นไรอะลูก ฉีดเจ็บๆนิดหน่อยนะ นิดๆหน่อยๆ อยู่ในบ้านนะเก่งๆเนาะ
จะไม่มีมาเดือน
แน่
จะมีแค่
หมอฉีดตรงไหน
มอนิเตอร์มาด้วย
หมอฉีดตรงไหนลูก
เพราะว่าจะไม่เข้ามาเดือนหน้ายัง
ไม่ออกไม่ออกลูกไม่ออกหรอกเดี๋ยวกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
ใช่เหลือแค่นั้นเลยค่ะ